じゃあ皆さんおはようございます。今日はパイナップルの実がなってきたので、これお見せします。あ、これはまだまだですね。こんな感じ、こんな感じです。もし、で、こっち、なりかけはこんな感じかな。まだ出来かけよね。小さいのからだんだん大きくなってくるんやけど、その隣のやつはちょっと大きめ。これがなりかけ、ね、なりかけというか実ができかけてきたとこ。これはちょっと大きめ。さっきのやつよりもちょっと大きめっていうより、まあ時間が経ってるよね。だんだん大きくなってきて。これはもうだいぶ大きくなってて。まあでもまだまだ全然食べれへんけどね。これからあと4ヶ月か5ヶ月ぐらいで食べられるようになるんやけど。はい。これもだいぶ大きくなってきてる。
綺麗です。
うん。はい。それからこれも。で、化学肥料をやるともっと早く大きくなるんやけど、これはもう完全に何もせずに自然のままに育ててるんやけど、多分これで2年目ぐらいかな。2年経ってやっと実がなるぐらい。これまだやね。で、このパイナップル今多分30ちょっとあるんやけど、妻の友達がくれて、でもずっとこのまま2年ぐらい掘ってるんやけど、 <laughs> 一応周りの草取りだけして、あともう肥料も何もやらんようにして、本当のほったらかし。それでもちゃんと食べれたんで、1個は。で、あともう、あと4ヶ月か5ヶ月ぐらいで、かなり食べれる。楽しみなんやけど。
สำหรับสับปะรดตรงนี้นะคะ ตุ๊กตาก็ปลูกมาประมาณ2ปีครึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาติดลูกนะคะ ตุ๊กตาก็ถามเพื่อนที่ปลูกสับปะรดนะคะ บอกว่าถ้าเขาออกหัวแดงๆแบบนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาอีก 4-5 เดือน หรือต้องดูลูกเขาว่าตาเขาเปิดหรือยัง ถ้าตาเขาเปิดแล้วก็มีสีเหลืองสุก เราก็สามารถที่จะเก็บไปกินได้นะคะเพื่อนๆ ตุ๊กตาก็อยากให้ครอบครัวที่ญี่ปุ่นดูด้วยนะคะ ก็เลยให้โฮเรซังพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆ อันนี้ตุ๊กตาก็มาเป็นภาษาไทยอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็น่าจะใกล้ติดลูกเต็มทีแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ายอดเขาจะมีแบบความห่างออกอะค่ะ ตอนนี้ก็ติดลูกหลายหน่อเลยค่ะ สับปะรดนี่สมัยเด็กๆ ตุ๊กตาก็ปลูกนะคะ แม่ทำไร่สับปะรดนะคะ ก็จะโดนทิ่มโดนตำเป็นแผลเต็มตัวค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วก็เลย สบายหน่อยค่ะเพื่อนๆ จะเป็นสับปะรดแปลงน้อยของพวกเรานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนเอาหน่อมาให้ไม่กี่หน่อ แต่ว่าก็โตเป็นที่น่าพอใจมากๆค่ะ ผลผลิตก็ออกแบบธรรมชาติ 100% เลยค่ะ จากที่เราปลูก 2 ปีครึ่ง ตอนนี้เขาติดลูกก็รออีกประมาณ 4-5 เดือน ก็ตกประมาณ 3 ปีนะคะเพื่อนๆ <laughs> กว่าจะได้กินลูก แต่ว่าลูกเขาใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ หวานหอม เดี๋ยวเอาไว้ถ้าลูกเขาโตแล้วตุ๊กตาเก็บผลผลิตนะคะ ตุ๊กตาก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ตุ๊กตาก็ต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่อยากรอชมสับปะรดตุ๊กตาตอนโตนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตุ๊กตาในช่อง tooktar & family ด้วยนะคะ